นักดนตรีครับผม ระวังครับ ดูฝั่งนี้ครับ ก็ปั่นแท็กนะครับปั่นแท็กโชว์ครับผม คันใหญ่มากครับผมคันใหญ่มาก แล้วก็มี ร่องน้ำด้วยนะครับผม แล้วก็มีผ่านผ่านข้างหน้าครับ ผ่านข้างหน้าครับ ก็เสียงดังอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ 200ครับ อ๋อโรบอท โรบอท ของรุ่นใหม่ครับ นี่เป็นของรุ่นเก่าครับนี่เป็นของรุ่นใหม่ เสียงหวานมากครับผม นี่เป็นโบคู่แล้วครับ เสียงหวานมาก แล้วก็คันใหญ่ด้วยครับ อันนี้มีฐานดันครับผม นี่เป็นเครื่อง P11 ครับผม P11 โทโบคู่ 400 ม้าครับ เสียงหวานมาก เป็นปั๊มเบอร์ 23 ครับ หัว LVP ครับผมหัวโรบอท อันนี้มีผานปากค่าคณาครับผม
ไฟ
เป็นขุบร่องน้ำครับ
จะปัดอีกไหม ไฟก็ต้องปิดแหละ
มอเตอร์คายาบา ราคาเท่าไหร่พี่
ปิดด้วยสิ ไม่ใช่ปิดแอร์ด้วย
นะพี่ ราคาอะไรพี่
ให้เขาสอบสวนก่อน
ราคากี่ล้านครับนี้
2,130,000อันนี้มันจะเป็นสเปคตัวเดิน200
แล้วคันนู้นนะครับ
นะ
คันนู้นเหรอราคา
เท่ากัน
เท่ากัน แต่นี่เป็น
ส่วนคันที่ไม่มีใบดันคันข้างในเนี่ย1,980,000
ครับ
อันนั้นจะเป็นตัวเดินแมงป่องโซ่แมงป่อง
คัน ตัวนี้เป็นหัวรุ่นใหม่หัวโรบอทเหรอ
นะ
หัว
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ทำมา เอามาโชว์งานนี้งานแรก เอากลับมาก่อนถอยกลับมาก่อนได้แล้ว
นี่ช่างกำลังเดินไฟครับผม เปิดไฟให้โชว์เลยพี่
ฮะ
ไฟ
ได้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เพดาน VP ครับ สวยๆเลยนะครับ ก็อันนี้อีกหนึ่งตัวครับผม อันนี้ราคา เท่ากันนะครับ ต่างกันที่หัวครับผม ตัวนี้1.9 ล้าน ตัวนี้ไม่มีผ่านด่านครับผม เทอร์โบคู่แบบ400 ม้า เครื่อง P11 ครับ P11C ปั๊มเบอร์21ครับผม เบาะเคอร์กี้พับได้ นี่ช่วงล่าง12อันนี้ได้เป็นโซ่51ข้อหรือเปล่าครับช่วงล่างยาว อันนี้แมงป่องครับผม ตัวนี้1.9 ล้าน ช่วงล่างยาวเหมือนกันนะครับ นี่1.9 ล้านครับผม ตัวนี้ไม่มีผ่านด่านนะครับ แมงป่องครับ โบคู่เหมือนกันครับ400 ม้าเหมือนกันนะครับ เป็นใบสามเหลี่ยมนะครับ ปาเกต29ฟันครับล้อนำ20นะครับผมก็3คันนี้สเปคเหมือนกันหมดนะครับ ต่างที่ราคา อันนี้ก็ภายใน VP เครื่องเสียงครับผมเบาะ มุมเบอร์เคอร์กี้นะครับพับได้เหมือนกันนะครับ เครื่องครับ สองคันนี้ คันนี้กับคันนู้นต่างกันแค่หัวครับราคาเท่ากันครับผม ก็สนใจก็ สั่งจองกันได้ครับ